กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Lego Star Wars สอง นะครับ นี่ผมจะมาเล่นเกม Lego Star Wars สอง นะครับ นี่อ่ากด New Game เข้าไปอ่า อ่านี่เมื่อเข้ามาถึงแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะจะไปเลือกด่านเดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> กดผิด <laughs> อ่า น่าจะเป็นภาคน่าจะเป็นภาคสี่นะอ่ะ อ่ะเข้าประตูนี่อ่ะ เดี๋ยวนะต้องกดข้ามอ่ะ ตื้อตื้อตื้อ <coughs> อ่ะ อันนี้ อันนี้โน่นนะ อันนี้ดวงจันทร์ โอ้ยยาวเนี่ยเอา มันกำมันกำลังยิงอยู่นี่อ่ะ อ่ะ อ้าว อ่ะ อาร์ ทู ยังอยู่นี่อ่ะ เออ เฮ้ยอะไรวะ อ่ะ อ้าว เปิดประตูอยู่นี่เอาเฮ้ยเหี้ยมาแล้วนี่โอ้ยิงอยู่โอ้ นี่ดาร์ธเวเดอร์มาแล้วนี่ อันนี้ก็เจ้าหญิงเลอาอ่ะ นี่ผมเล่นผมเป็นเล่นเป็นเจ้าหญิงเลอาแล้วนะครับนี่อ่ะ นี่ยิงปุ๊บนี่ อ่ะดึงอ่ะ อ่ะตัวต่อเลโก้อ่ะต่อต่อ ดึ๊บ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 ต่อเฮีย อ่ะต่ออีกปึ๊บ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  อันนี้อ่ะ เก็บเหรียญอ่ะ อ่านี่เข้าไปนี่ไปปึ๊บนี่ นี่ทำลายนี่ ดึ๊บดึ๊บกระโดดนี่อ่ะเก็บเหรียญนี่ เก็บให้เยอะอ่ะ อ่ะยิงปึ๊บนี่ยิง ยิงนี่อ่ะ เดี๋ยวต้องรีบเล่นก่อน อ่ะนี่ดึงอ่ะเดี๋ยวต้องรีบเล่นก่อน เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาฮะ อ่ะ จึ๊บนี่ เอาเฮ้ยเหี้ย ปิดประตูเฉยเลย อ่ะยิงอ่ะ อันนี้ใส่หมวก อ่า นี่โคตรเท่เลยนี่ อันนี้ยิงยิงปื้อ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 ปิ้ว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 นี่นี่นี่ปิ้ว นี่อ่ะให้ อย่ามากล่าวนะให้ ตืบนี่หลบเว้ยหลบได้เว้ย ตืบนี่อ้าวหลบเว้ย เฮียเมื่อกี้นี้โดน <laughs> เฮ้ย อ่ะไป ทางไหนวะ อ้าวเฮีย อย่าเก็บไอ้ไอ้เหรียญข้างข้างล่างพวกนี้อ่ะ อ่ะดึงสปริงนี่อ่ะ เออเจอตัวต่อจิ๊กซอว์แล้วนี่ติ๊บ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 นี่อ่ะเสร็จแล้วอ่ะอันนี้อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอ่ะ อืมอ่ะ อืมไปไว้ให้ เอาดาร์ธเวเดอร์อยู่ตรงโน้นด้วย อ่ะยิง อ่ะ เดี๋ยวลองดึงดิอ่ะ อ่ะทางขวาอีกอ่ะ กูโดนยิงโดนยิงเหี้ยอ่ะ นี่ยิงยิงน่าจะเป็นระเบิดนี่ยิงยิงระเบิดนี่ปึ๊บนี่ เออเออเอาดิเหี้ยอ่ะระเบิดแล้ว ไหน เหี้ยเหี้ยเหี้ย แม่ง จับไม่ได้เว้ย นี่เก็บเหรียญนี่เหรียญสีน้ำเงินนี่ ปึ๊บนี่อ่ายิงนี่ นี่ยิงนี่อ่า โอ้โหลูกน้องมาเว้ยนี่อ่ะ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือนะฮะ ดิบดิบดิบนี่ นี่อ่ะ ดิบอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรีบไปก่อนเลย อ่ะไปอ่ะ มาถึงด่านนี้แล้วนะอ่ะ ปึ๊บนี่อ่ะยิงยิงอ่ะยิงอ่ะ เอาเอาเลยเจ้าเจ้าหญิงเลยอ่ะอ่ะ นี่ดันนี่ อ่ะเชื่อมต่ออ่ะ นี่ดันนี่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกข้างหลังนี่มาอีกแล้วอ่ะหลบเว้ยโอ้ยหลบดิอ่ะ อ่าเจอ เดี๋ยวโอ้ย เหี้ยเก็บไม่ได้ยิงไม่ได้ อ่าเจอไอ้ไอ้หุ่นยนต์สองตัวแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องปลดล็อกอ่ะ อ่ะเข้าไปอ่ะ อ่ะอันนี้ ซีดีอ่ะเนี่ย <laughs> เหี้ยใส่ไม่ค่อยได้ อ่าต้องเปิดใช้อันนี้อ่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะ อาร์ ทู เหี้ยกูต้องเป็นกูกูต้องเล่นไอ้ไอ้ไอ้หุ่นยนต์สีสีเหลืองนี่ อ่ะต้องใช้ อาร์ ทู อ่ะ อาร์ ทู อ่ะ นี่ปลดล็อกเปิดประตูอ่ะ อ่ะเปิดได้แล้วอ่ะ แล้วไปคนนี้ก่อนอ่ะ นี่อ้ายเหี้ยกูตายเหี้ยกูตกอีกแล้วอ๋อ นี่ป๊าบนี่อ่ะ อ่ะเก็บให้หมดอ่ะ ปุ๊บนี่ยิงยิงเข้าไปเออ เออเอาดิเออ นี่ข้าคือ Star Wars นี่ นี่อ้าวอันนี้คืออะไรวะมันใช้ทำอะไร อ่ะเดี๋ยวเราใช้นี่ดิ อันนี้ดึงปุ๊บนี่ <laughs> ไอ้เหี้ย อ่ะไปปล่อยปุ๊บนี่ ตายเลยเห็นไหม อ่ะอีกตัวหนึ่ง อ่ะ นี่ปล่อย <laughs> มันตายเลยเหี้ย อ่าทีนี้ก็ผ่านได้อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรสงสัยว่ะ ช่างมันเถอะไปต่อดีกว่า อ่ะเล่นต่ออ่ะ นี่ยิงปึ๊บปึ๊บนี่ยิงอ่ะ อ่ะยิงอ่ะ อ๋อต้องใช้นี่ <laughs> ต้องใช้หุ่นยนต์อีกอีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บนี่ อืม ไอ้เหี้ย กูกูกระโดดไม่ไม่ถึงเหี้ยกูไม่ถึงเดี๋ยวเออ งั้นงั้นไงกูว่าแล้ว อืมเอาใหม่ เดี๋ยวนะอ่ะไอ้เหี้ยกูตายโอ้ ตกเหว เดี๋ยวนะนะอ่ะ ขอคิดก่อนให้ให้อ้วนคิดก่อนเดี๋ยวนะ อ่าต้องใช้เครื่องนี้อ่ะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่เฮียกดผิดเฮีย ปึ๊บนี่ อ่า อ่ะปล่อยอ่ะ อืม นี่ปลดล็อกอ่ะ อ่าทีนี้ก็เข้าไปได้อ่ะ อ๋อจับตัวประกันนะให้ นี่กูนี่กูอยู่อยู่นี่เว้ยนี่ ปึ๊บนี่เอาเฮีย ไอ้เฮีย ไม่ไม่ได้ดั่งใจเลย เฮียหลบก่อนหลบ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 เฮีย กูตายไหมกูตายไหมตายไหมยังไงกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยมึง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่เสื้อผ้าเหี้ย อ่านี่ยิงยิงเออปึ๊บนี่ต่อยนี่ อ่าเข้าไปอ่า เออเออ เฮ้ยเอามาดิเหี้ยเออปึ๊บนี่โดนแล้วอ่าเข้าให้แล้วอ่ะ ไอ้ไอ้เหี้ยโดนยิงสัตว์เออ โอ้ยเหี้ยกูตายโอ้ เออเอาไหม ปึ๊บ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 นี่นี่โอ้ย เออยิงไม่ยิงไม่ได้อ่ะต่อต่อ ปั๊บนี่ อ่ะข้ามอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ยหลบเว้ย อ่าเดี๋ยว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  อ่า มาแล้วอีหนูอีแมวอ่ะ นี่หลบทันเว้ยหลบทันนี่ เดี๋ยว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 ไปทางไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวทางนี้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวต้องไปทางนี้เดี๋ยวต้องยิงต้องยิงเข้าของก่อนอ่ะ อ่ะก็มีแค่นี้เลยเอาไป ปึ๊บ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 นี่นี่นี่ต่อต่อต่อที่ซออ่ะ ไหนมีอ่ะ นี่เก็บเหรียญ นี่โดด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ เฮ้ยเฮียต่อยอาโถเว้ย อันนี้ปลดล็อกอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวปลดล็อกทางนี้อ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยพวกนี้ก็เซาหน้า <laughs> ไอ้พวก อันนี้ยิงอ่ะ อ่าดึงลงนี่อ่ะ อ่าทีนี้ก็ไปปลดล็อกได้อ่ะ อันนี้ปลดปลดล็อกอ่ะ อ่าทีนี้ก็เข้าไปได้แล้วอ่านี่ ปึ๊บนี่อ้าวเหี้ย เราต้องใช้อาร์ทูอีกอ่ะ อ่านี่เข้าไปอ่ะเหี้ยเข้าไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บนี่กดอ่ะ อ๋อต้องต้องหลบต้องหนีอ่ะ นี่ นี่ส่งดาวนี่ โอ้ดาร์ธเวเดอร์โอ้โหหักคออยู่ อ้าวเจ้าหญิงเลอา เลอาบอกกูไม่รู้ อ้าวอาทูแล้วก็หุ่นไอ้สีเหลืองนี่ อ้าวแยก แยกทางกันเนี่ยอ้าว เอาถีบ อ้าวอะไรวะนั่นน่ะ เอาอาทูโอ้โหอาทูโดนยิงเหี้ย เอาดูดไปแล้วนี่ <laughs> เหมือนแบบเหมือนเหมือนงอน อ่าเอาล่ะก็จบเกมแค่นี้แหละอ่าเดี๋ยวนะ ได้ตัวอ่าได้ตัวใหม่มาอ่า ได้ ซี สามนี่อ่าได้ก็ได้อาทูด้วยอ่า เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บนี่เอา อ่ากด กดข้ามไม่ได้ ไอ้เหี้ยกดมันกดข้ามไม่ได้ อืม ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ